ไปแล้วครับผมสำหรับบอร์ดที่ผมประทับใจมากใน LGA 1151 Gen 6 Gen 7 นะครับ เป็น ASUS Strix Z270 Gaming นี่ ดูความงามสิครับ มีผล test อยู่บนช่อง YouTube นะครับ คุณลูกค้าจะเปลี่ยนจาก ถ้าจำไม่ผิดนะ H250 ใช่ไหม เป็นตัวนี้ นี่ครับ ไม่รู้ว่าบอร์ดเก่าเป็นอะไรนะครับ คุณลูกค้าแต่ว่าอยากให้เช็คก็ส่งมาที่ช่อง Gling-Comp ได้นะ แต่ตอนนี้ก็รอรับใบนี้ได้เลยนะครับ ใบนี้กำลังจะไปหาแล้ว ไฟ CPU 8 pin พัดลม 1 2 3 4 5 โห พัดลม 5 ตัว NVMe 2 2 แถว สล็อตการ์ดจอ PCI Express อันนี้วิ่งเร็วสุด X16 อันนี้ไม่รู้ X อะไร แต่ก็ความยาวน่าจะ X16 อ่ะ แต่วิ่งเท่าไหร่ไม่รู้ ยาว X16 แต่วิ่ง X8 อันนี้วิ่ง X2 ใส่ Gen 6 Gen 7 สวยทุกมุม นี่มีโลโก้นี้ นี่ครับ สวยเลย เพิ่มความสวยงามเข้าไปเลย อันนี้ serial number ครับ ได้ใบนี้เลย 107B441885BB ASUS Strix บอกเลยว่าแน่นอนจริงๆของเขาพร้อมฝาหลัง ROG Strix ASUS Strix นี่ ขนาดฝายังทำดีเลย อ้าวแพ็ค การแพ็คก็คือ วางไอ้นี่ลงไปก่อน ในกล่อง ซับแรงกระแทก1ชั้นก่อน แล้วก็ตัดกระดาษลงไปเรื่อยๆก่อน หยิบอะไรได้ตัดหมด ยกเว้นนิ้วตัวเอง เกือบโดนนิ้วตัวเองนะเมื่อกี้ นี่ ซองนุ่มๆ เห็นไหม นุ่มยุบยับยุบยับยุบยับ เรียบร้อยครับ เอามาใส่ฝาหลัง ปุ๊บ เข้าไปในซองนุ่มๆนี้ พับให้พอดี นี่ สวยเลย แล้วก็ซีล ไอ้นี่ไปไหน ซีล1ทีก่อน ขอบคุณนะครับที่สนับสนุน Gling-Corporation เสมอมา ตัด ชึบ ประกอบไม่ได้ติดปัญหาตรงไหนส่งมาเรา test กิ้งคอป test ให้ แล้วส่งกลับไป หรือไปซื้อที่อื่นมา แบบกรณีซื้อที่อื่นมาบ่อยเจอบ่อยครับ ใช้ไม่ได้เปิดไม่ติดหรือ ไปเจอร้านอื่นๆนะครับ ไม่ได้ระบุร้านไหนนะแล้วเขาบอกว่า CPU ของคุณลูกค้าเสีย แต่ไม่ได้ซื้อกับผมนะ ว่าพอดีเจอช่อง YouTube ผมเขาก็ทักมาส่ง CPU มาให้ผม test ติดสบายเลย CPU ไม่ได้เป็นไรเลย อีกเคสหนึ่ง บอก CPU ไม่เสียซื้อมา2ตัว จริงๆ CPU เสียทั้ง2ตัว หนักเลยนั้นอ่ะ มีหลายกรณีมาก ช่วยได้ช่วยกันครับพูดคุยกันไปอ่ะนี่ฝาหลัง แข็งแรงนะ ปุ๊บใส่เข้าไปในนี้นะ ชึบ ต่อไป แพ็คเมนบอร์ดได้ แพ็คเมนบอร์ดได้เมนบอร์ดนี่ต้องเอาหนาๆเลยอะเพราะว่า ชอบรุ่นนี้ชอบใบนี้ test แล้วโดนใจมาก ต้องแพ็คหนาๆ ถ้าจะคู่กับ i7 7700K มันก็ต้องรุ่นนี้อ่ะ บอกตรงๆมันต้องรุ่นนี้เลย รุ่นนี้ในใจฉัน อ้าวแพ็ค นี่ ใส่ไปให้หนาที่สุดจึ๊บ เห็นชัดไหมครับ ปึ๊บพับเข้าไปปุ๊บปับปุ๊บปับ นี่ ชึบชึบ เฮ้ยอึ๊บ ชึบ ชึบชับชับชึบ ชึบ ต่อสิครับต่อเนื่องกันไปเลยครับ ชึบชึบชับชับ ชึบชึบชับชับให้แกะยากๆเป้าหมายเราคือทำอะไรก็ได้ให้ลูกค้าแกะยากๆเราจะมีความสุข เป้าหมายอันนี้เป็นเป้าหมายที่ดี เป็นการฝึกความอดทนของผู้แกะ ต้องแกะยากหน่อยนะอะไรเงี้ย ดีไหมครับ ชึบชึบชับชับ ชับชึบชึบ นี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกิ้งคอปขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ โอ้ดูความหนาแน่นดิ ปึ้ง เป็นไง ปึกปักไหม ยังไม่หมดแค่นี้นะ เราจะยัดข้างๆด้วยนะ โคตรเหนียวเลยเบอร์อะไรเนี่ย ทำเร็วไม่ได้เนี่ย ทำเร็วมากตัดนิ้วแน่นอน เบอร์เบอร์อย่างเงี้ย ตัดไปตัดมาเบอร์เบอร์ตัดนิ้วแน่นอน ทรงนี้ ต้องคอยระวัง ผมจะถึง 100,000 sub ก่อนตัดนิ้วตัวเองไหม <laughs> 100,000 เลยอะ เยอะว่ะ 100,000 sub ตอนนี้ 1,600 1,600 กว่า sub ดีใจเหมือนมี 160,000 นี่ อยากให้ subscribe ขึ้นเร็วๆจังเลยอะ เห็นของ iToSpeed ไหมที่เขา live stream อะ ยอด subscribe ขึ้นเป็นวินาที <laughs> พวก 30 ล้าน โอ้โห เป็นมีมที่มาแรงสุดแล้วนะ iShowSpeed ขับรถตุ๊กๆชน กำแพงวัด ผมก็นั่งดูสนุก เห่าใส่เสืออย่างเงี้ย แต่ว่า อยากเห็นตอนบอดี้การ์ดปกป้อง iShowSpeed มากเลย เขาเท่อะบอดี้การ์ดเขาแม่งตัว เริ่มเทิมเลย กระแทกทีกระเด็นอะ เพียงเท่านี้ ก็โคตรจะหนา แล้วจริง หนาจริงนะเนี่ย เอาได้มาใส่ดีกว่า นี่ดีกว่า เอ้ย นี่ใหญ่ไป ตัดดิ เฮ้ย ไว้นี่ก่อน ใหญ่ชิบเป๋งเลย อันนี้ใหญ่มาก อันนี้มันมากับเคสคอ P3 นะเนี่ย ไอ้กระดาษเมื่อกี้ไม่ได้มา ง่ายๆนะ อ้าว วาง ปึก ปึก วาง ปึก ปึก ส่งให้กับพี่นัทนามสมมุตินะครับ ตั้งชื่อให้หมดเลย ตั้งนามสมมุติให้หมด พี่นัท นามสกุลแนะ รวมกันเป็นพี่นัทแนะ ส่งให้พี่นัทแนะนะ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป แต่พักมาดูกล้องลืมกดถ่ายเป็นเรื่องเลย เอาเสร็จแล้ว โคตรแน่น รอรับได้เลยไม่เคยบิดผิว แป๊บเดียวก็ถึงมือ แป๊บเดียวถึงมือสั่งได้ทุกช่องทาง ส่งแบบ Lalamove สั่งใน Shopee สั่งใน Lazada แต่สั่งที่ดีที่สุดสั่งใน เว็บ มันไม่เชิงดีที่สุดหรอกแล้วต้องบอกว่าราคาพิเศษสุดดีกว่า เว็บ gingcorporation.com มันเป็นเว็บผมเองนะครับ มันก็เลยต้องมีราคาพิเศษหน่อยนะครับเว็บ gingcorporation.com นะครับ อย่างกล่องเนี้ย ก็ได้ราคาพิเศษ เพราะว่า มาทาง gingcorporation.com โดยตรง ก็จัดไปครับ พร้อมส่ง เตรียมลุย อ่ะ เสร็จแล้ว ไป เรียก รถได้
กลับไปรักยังทันไหม
โอเคขอบคุณที่รับชมมากครับ
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา